Sammāsambuddhamatulaṃ sasadhammakhānuttamaṃ abhivādiya bhāsitaṃ abhidhammatthasaṅgahaṃ. ข้าพระพุทธเจ้า พระอนุรุทธาจารย์ ขอน้อมถวาย
อภิวันทนาการแด่พระพุทธองค์ ผู้ตรัสรู้เญยยธรรมทั้งหลายเอง ไม่มีผู้เปรียบปาน พร้อมด้วยพระสัทธรรม และคณะพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้อุดมแล้ว จะแต่งคัมภีร์ที่มีนามว่า อภิธัมมัตถสังคหะต่อไป
ห้องเรียน
พระอภิธรรม วัดพุทธบูชา
วัดพุทธบูชาขอเชิญชวนประชาชน ผู้ที่สนใจใคร่จะศึกษาธรรมะ คือพระอภิธรรม เพราะการศึกษาพระอภิธรรมจะทำให้ท่านเข้าใจการทำงานของชีวิต เข้าใจกระบวนการเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรม การปฏิบัติสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน อันจะนำไปสู่การทำลายตัวอัตตาคือตัวตน ทำลายกิเลสเข้าถึงความพ้นทุกข์ตามพุทธประสงค์ และเรื่องอื่นๆ อีกมากมาย อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาที่ชาวพุทธควรต้องรู้อีกมากมาย ทางวัดพุทธบูชาก็มีห้องเรียนที่สะดวกสบาย มีครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมีความรู้ไว้ให้กับนักศึกษาผู้ที่สนใจศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ ท่าน
น้อมใจมาศึกษาธรรมสัมโพธิญาณ
เรียนพระอภิธรรม น้อมนำให้เราฉลาด เข้าถึง
ขอเชิญมาเรียนพระอภิธรรม ที่ห้องเรียนวัดพุทธบูชา เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร
สาธุ สาธุ สาธุ